สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่สู่คนครับ วันนี้มาพ้อกับบ่าววันแซ่บนัวครับผม วันนี้บ่าววันนี่พาพี่น้องมาซอยจุ๊ครับ มื้อนี้เล่นของสดครับ อาหารสิงโตครับพี่น้อง มาได้ครับ แซ่บๆ นำบ่าววันครับ มื้อนี้ได้เนื้อสันครับ แล้วก็ตับ แล้วก็ผ้าขี้ริ้วนะครับพี่น้อง ผักกับก็มีเป็นหอมเปรย์ ต้นหอม หอมใหญ่ของจีนนะพี่น้อง แล้วก็ไปยังครับนี่ เป็นผักอีเลิศครับผม ผักแข้งครับผม แล้วก็ผักชีลาวครับ ผักลิ้นฟ้าก็มีนะพี่น้อง มาเป็นสวนเลยมื้อนี้ครับ แซ่บๆ นำบ่าววันครับพี่น้อง โอ้ย แจ่วนี่ขุ่นๆ เลยนะครับ แบบเข้มข้น แต่มื้อนี้ผิดพลาดประการครับ ผิดพลาดครับผม ใส่บีหลายโพด ขมปี๋เลยพี่น้องมื้อนี้ มาได้ครับ แซ่บๆ นำกันครับผม ทางนี้สิเป็นอูเพียนะพี่น้อง เนื้อเศษที่บ่าววันเลาะออกจากเนื้อสันนี่แหละครับ เป็นพวกติดมัน พวกอันนั้นมันนะครับ บ่าววันก็เอามาเฮ็ดเป็นอูเพีย มาแซ่บๆ นำกันครับ โอ้โห <coughs> ปาด ขมอำลำครับพี่น้อง ปาด คักขนาดครับ บ่าววันบ่ค่อยได้กินตับหรอกครับ บ่ค่อยถนัด <laughs> นี่บ่าววันก็สิกิน คิดอยากครับพี่น้อง คิดอยากนี่จัดได้เด้ครับ มาเด้อครับ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ นี่ครับ คำใหญ่ๆ ครับ คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม มักคักมันแจ่วขี้เพี้ยเนี่ยครับ ขมอำลำ บักขมโสตายพี่น้อง โอ้ สะใจขนาด เนื้อสันก็งามนี่พี่น้อง เนื้อกรุงเทพฯครับ บ่คืองัวบ้านเฮาดอก งัวบ้านเฮาแดงอ่องต่องเนี่ยครับ ขม ระดับ 10 บ่เท บีเกินครับ แต่เก่าเคยใส่สองช้อน มื้อนี้ฟาดไปสี่เลยพี่น้อง คว้าแต่คุยคุยเพลินแบบซัดไปสี่เลย โอ้ย ขมปี๋เลยครับ ขมแบบชนิดที่ว่า <coughs> หูอื้อครับ มาครับนี่ พันนอกพันในดิพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ นี่ คำใหญ่เลย 30 กีบ พันเนื้อครับ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ ขมจนแหดคอ สุดยอดครับพี่น้อง น้ำปั่นนี่แหละครับ ยังสะใจ ตับบ่าววันบ่ค่อยถนัดปานใดดอกครับ แต่ก็กินได้อยู่ คิดอยาก คิดอยากซอยจุ๊ครับมื้อนี้ ตื่นขึ้นมาแล้วคิดอยากโลด จัดเถาะครับ ป๊าด ขมปี๋พี่น้อง เนื้อมันสดดีคือกันเด้ครับ แต่มันแฮ่งคนละสไตล์กับเนื้อต่างจังหวัดครับ ใส่ขี้เพี้ยกันนี่พี่น้อง แล้วก็ตัดบีครับ ขมดีขนาด <coughs> ขนาดกินผู้เดียวยังแซ่บขนาดนี้นะ มีหมู่กินยังคักขนาดนี้ครับพี่น้อง แซ่บ นี่ครับ ตุ้ย อื้อหือ ป๊าด เนื้อสะใจขนาดเลย ขมอำลำเลยพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว โอ้ย ขมจนหวานครับ สุดยอด ป๊าด สมอยากครับพี่น้อง คืออยากกินจุซื่อ โอ้ เข้าท่าอยู่ครับ ผิดพลาดทางเทคนิค ขมระดับ 10 ครับ จวดขนาดเลย นี่ครับ แต่เก่าเคยใส่สอง ใส่สี่ครับพี่น้อง โอ้โห หูอื้อครับ บ้า คือเก่า แซ่บคือเก่าครับ สุดแซ่บ อันนี้เอ็นเนี่ย เอ็นมันผสมกับพังผืดมันนะพี่น้อง อันที่เขาเลาะออกขาวนะ เขาเอิ้นอิหยังบุ นั่นแหละครับ ยำดีๆ กัน โอ้โห ขม นี่อะ บ่รู้นะครับ แต่เนื้อเนี่ยกินกับไอ้มันขมเนี่ย มันเข้ากัน มันกินง่ายเด้พี่น้อง คือมันถืกกันนะครับ มันเปรี้ยวมันบ่ถืกนะพี่น้องนะ แต่ก็ต่างคนต่างมักคือว่า แต่กับความขมเนี่ย เข้ากันขนาดครับ สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ย หูอื้อครับ หวานจ้วย ป้า อยู่แต่งครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ กินข้าวเที่ยงหัวตะเลียวว่างช่วง 5 โมงเช้าเนี่ยครับ นอนเบิ่งหนังกันไปมา คิดอยากกินซอยจุ๊วะนะครับ จัดซะ ได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง อิ่มละ ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายผู้ติดตามรับชมบ่าววันนะครับ พอแซ่บพอหอมปากหอมคอครับพี่น้อง สุดท้ายนี้บ่าววันขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ